นะครับ วันนี้มาไม่ได้มาในฐานะรัฐมนตรี มาในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ อยากจะมาขอบคุณจากใจคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่พูดไว้ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนะครับ ก็คืออยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้รู้จักกีฬานะครับ ได้รู้จักตัวนักกีฬาของพวกเรานะครับ ทุกคนที่อยู่ในนี้ถือว่าเป็นฮีโร่ ถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆเยาวชนที่กำลังจะโตขึ้นมานะครับ ผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งวันนี้มาขอบคุณจากใจด้วยตัวเอง แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้กำลังใจพวกเรานะครับ สิ่งที่ ทำผ่านมานะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต พวกเราทุกคน ไป ทำงานทำหน้าที่ในฐานะคนไทยทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับ เป็นห่วงในเรื่องของ nutrition ในเรื่องของการพักผ่อน แล้วก็สวัสดิการอะไรต่างๆนะครับ ผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งกราบขอบพระคุณจากใจนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตพวกเรานะครับ จะเป็นตัวแทนของประเทศไปสร้างความสุขสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างที่เราแล้วมานะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ที่ดีสำหรับน้องๆทุกคนนะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงๆแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆครับ
วอลเลย์บอลไทยจะไปทั่วโลก เอาธงไปบอกให้เต็มสนาม วอลเลย์บอลไทยชื่อเสียงเรียงนาม ในสนามเราไม่เคยแพ้ใคร